วิ่งท่าอะไรลูก วิ่งดีๆ ไป
แบทแมน แบทแมน
แบทแมน ไปเร็ว มา หนึ่ง สอง สาม ว้าว พระอาทิตย์ดวงใหญ่มากเลย นู่น ไปดูพระอาทิตย์สิ ขี่อะไร ถ้า ไอรอนแมนเขาทำงี้เหรอ แบทแมนเหรอ หรืออะไร สไปเดอร์แมนเหรอ
ก็แบ
วิ่งจนแก้มแดงแล้ว ไป
ให้แม่อุ้ม
อ้าว
แม่วิ่ง
อ้าว แม่วิ่ง หนึ่ง สอง สาม แม่วิ่งแล้ว
ไปว้าว ทิศแดง
พระอาทิตย์สีแดง อุ้ยอุ้ยอุ้ยร่วง พระอาทิตย์สีแดง
บ้านนี่นะนี่ไงแบทแมน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่แบทแมนไหม
ใช่ ไอบี
ไป โกโกโกไม่จับจะกลัวสกปรกมานี่
แล้วจะ กิน
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
หอมดินอยาก
เหม็นสิ ขยะจะหอมได้ไง